พี่น้องครับเจอกันอีกตามเคยครับวันนี้ช่องอุ๊ชิตับ Channel ครับบุกฟาร์มลุงสิงห์เป็นฟาร์มที่2ครับ <laughs> นี่ครับ
เอซีชีนาอุชิตับ
พี่น้อง อู้หลายบอเลยพี่น้อง1 2 3 4 5
แค่นี้เองมีแค่นี้
เปิด เรียกฟาร์มอะไรอันนี้
โอ้อันนี้มัน มีลูกอยู่
อ๋อมันมีลูกอ่อนครับนี่ครับ1 2 3อ๋อนี่เพิ่งคลอดลูก
คลอดได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่ง
เกือบ2 อาทิตย์แล้ว
ดูพ่อพันธุ์มันพี่น้องถึงโลไหมลุงขนาดนี้
อันนี้ไม่ได้ชั่ง
มันเชื่องไหมพวกหนูนาไม่เชื่องเลยปล่อยปุ๊บวิ่งเลยปุ๊บหาย
น่าจะถึง ไม่เชื่องเลยอันนี้ มันไม่ได้จับไม่ได้อะไรไม่มีเวลาเล่นมัน
เอ้
ไม่มีเวลาเล่นกับมัน
ยดู
ถ้ามีเวลาเล่นน่าจะเชื่อมมั้ง ส่วนในตัวนี้เป็น13องครักษ์
13 องครักษ์
ล่าพระการ
13องครักษ์ลาประการ
13องครักษ์นะครับ
โอ้นี่พี่น้องนี่ครับ
13องครักษ์
แต่ละโบเขาจะมีชื่อของเขาครับ13องครักษ์ลาประการ ฮะ
เนี่ยครับ
13องครักษ์คือ13ตัวป่ะ
13ตัว
กี่เดือนเนี่ยไซนี่
อันนี้ เดือนถึงเดือนเมื่อวันที่6
แค่เดือนเดียวเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ
เดือน นิดหน่อยเดือนถึงเดือนที่6
ปะดูพี่น้องเอ้ย หนูเดือนเดียวใหญ่เบ้อเลย มีแต่สวยๆอันนี้ ทำเป็นหนูเนื้อหรือเมนูพ่อพันธุ์
อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ด้วย
ทำพันธุ์ด้วย
แล้วก็มาอันนี้มีรู้สึกจะมีคนจอง3คนแล้วแต่ไม่รู้เขาไม่ได้บอกว่าจองกี่ตัว เขาบอกขอคอกนี้
ก็ใครให้เงินก่อนก็เอาก็ให้คนนั้นก่อนใช่ไหมล่ะ
เอาไปเลย
เราอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าใครให้เงินก่อนนะครับ
อันนี้เพิ่งจับคู่มาใหม่
พี่น้อง
ไอ้นั่นโล3 ขีด
ไอตัวใหญ่นั่นน่ะ
พ่อแม่มันปทุมกับอะไรนะลืมชื่อ
หนูมาจากปทุมนี่นะ
ป ทุมกับอยุธยา
นี่มีที่มาที่ไปด้วยครับ นี่ครับปทุมกับอยุธยาพ่อแม่มัน
ส่วนเมียนี่ไม่รู้จักชื่อเลยเมียมันออกสีแดงๆทอง
นี่ครับเป็นหนูนาไทยครับส่วน
เพิ่งจับมาแต่มันเพิ่งเอามาเข้ามามันไม่ค่อยกินอาหารมันกินแต่ข้าวโพดมันเลือกกิน
ไอตัวใหญ่นั้นสองสายพันธุ์ครับมาจากปทุมกับอยุธยา พ่อแม่โอ้พี่น้องสวยงามมากครับ
จบ
นี่โอ้ นี่ครับเจ้าของฟาร์มอีกคนนี่ครับเดินไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ไปแล้วครับนุ่น อนาคตเป็นเสียนี่ครับนี่ใครเลี้ยงหนูนานี่เป็นเสียแน่ครับ มีกี่ตัวก็ขายได้อนุเมียนนะหนู
หมดเลยมันเป็นบันจบ
อ๋อนี่พี่น้อง
เตรียมจะลง
ลุงสิงห์บอกว่า
พวกนั้นมาใส่
นอกจากมีที่นี่แล้วยังมีอีกที่หนึ่งอีกพี่น้องโอ้ยแต่ว่าวันนี้คงไม่ได้ไปครับคงแค่ถ่ายเลาะๆแถวบ้านลุงแค่นี้แหละโอเคครับผมก็ฝากช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กดตะพื้นพือเลยพี่น้องวันนี้ได้มาเยี่ยมชมนี่ครับฟาร์มลุงสิงห์นอกจากอาชีพหลักก็นี่ครับรับซ่อมปะยงปะยางเปลี่ยนยาง
ชนิดเลยครับ
ทำทุกอย่างครับพี่น้องเหล็กดัดเหล็กเชื่อมเหล็กรถคงรถเข็นสามล้อซาเล้งอะไรทำหมดเนาะ ขอแต่ให้มีงานไม่เลือกงานครับ
โอเค
โอ้ยดิ โอเคพี่น้องเฮ้ยขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ